E อันนี้ต่อ อี พี สองนะครับ เดี๋ยวรอคนก่อน
ลงเลย
รอคนแป๊บเดียว เออลง
ส่งคนแล้ว ทำไมโทรศัพท์ค้างยังเดี๋ยวมันก็หายเอง
เนี่ยมันอยู่แบบนี้ทำไมมันอยู่แบบนี้
ก็ไม่น่าใช่
ตรงเดี๋ยวพี่หยุด
เฮ้ยมีมีสองตัวไอ้เหี้ย
โอ้โหโหโหทำไม
ไหวไหวไหวพี่อยากไปลงตรงนั้นเลย ไปหาบ้านไปหาบ้านไปหาบ้าน
โอ้โห เดี๋ยวพี่ลงข้างหลังดีกว่า
วู้กูยังลงไม่ถึงพื้นเลยมึงสังหารกันแล้ว
เออยังลงไม่ถึงพื้นเลย ยิงกันแล้วเหรอเนี่ยโหเก่งชะมัดเลย
พวกมึง
น้องกายอย่าเพิ่งไปตายนะข้างหลังมันมีสองตัวเลย
โอ้โหปืนที่นี่ไม่มีเลยเหรอโอ้เจอไม่เก็บการัดเอ้ยกินเกลืออยู่แล้วนะ
เจอไป
กดวิ่ง
เจอบอกเดียว
กดวิ่งไม่ไป
นะ คนเจอนี่
คำสิปูดคำ
เฮ้ยเจอคน
เออเบา
เจอน้องกายระวัง คนนะ
ผมโดนยิง เฮ้ยพี่มันกูยิงไม่รู้เลย ไม่
เฮีย สองตัว
พี่หนีไปเลยพี่ พี่ไม่ไปแล้ว
นะค้าง ค้าง เดี๋ยวพี่ไปหาเรียนชุบก่อน มันไม่น่าตามมาหรอก เดี๋ยวค่อยมาห้าวกันนะเพื่อน
ว่าผมปิดมาเลยดีกว่านะ
นี่ไงพวกนี้ผมไม่เอา เดี๋ยวไปหาเหรียญชุบน้องกายก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาเหรียญชุบน้องกายก่อน
เมื่อกี้แม่งยิงไปหลายนัดแล้วมันไม่ตายวะ
น้ำมาสองคนเลยตะกี้อะ มันวิ่งมาอีกตัวหนึ่งอะ
ไม่มันไม่วิ่ง
ไม่
มัน
ไอ เนี่ยเดี๋ยวชุบได้ละ สี่ร้อย จะเอาสี่ร้อยไปชุบน้องกายหรือว่าตาล่าดีทุกคน เอาชุบน้องกายดีกว่า เพราะน้องกายโม่อยู่แล้ว
กูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ให้โลโก้ทุกคนชุบน้องกาย นี่
อืมแล้วฟาร์มของได้นะเนี่ย
อ้าว
ตาเล่า
มีคนมีคนตายล่าผม มีคน
ชิบหายแล้วไอตัวนั้นแน่นอน
ตายห่าและมีคนตายล่าตอนเนี้ย
มันกำลังมาแน่นอนกูว่านะ
มันตายล่าผมอ่ะ
แม่งมันมาแล้ววะไอพี่
อืมมันอยู่จุดไอ้นั่นแน่เลยที่ที่ไอ้ตัวที่น้องกายที่มันยิงน้องกายอ่ะ ใช่เปล่าวะ
อ่าใช่
ทำไมโทรศัพท์มันอยู่แบบเนี้ย ยังยังยังเดี๋ยวมันวิ่งข้ามสะพานมา
ถ้ามันวิ่งข้ามสะพานมาทำ
เฮ้ยเชี่ย แล้วกูมันยิงกันได้ไงวะ มันใกล้หนีไปเลย
สองตัว สองตัว
ภารกิจล้มเหลว มันใกล้ไปยิงเลยแล้วมันเก็บของพี่อยู่เฮ้ยอยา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 
พี่
นี่นี่
แล้วเมื่อกี้อ่ะ ผมว่าร้านนี้น่าลบแน่นอน
แต้มเลย
โอ้โหแม่งกดมั่วชิบหาย ผมหนีก่อนดีกว่า แม่งไม่รู้ว่าจะตามหลังผมมาไหมเนี่ย
ไม่น่าตามน้องกายก็อยากฟันคาตานะก็พอแล้วมั้ง
อืมเมื่อกี้พี่ยิงมันไม่ตาย
พี่ไม่รู้ว่ามันมาด้วยคน
ไหนอะ มึงอย่ามึงอย่าตาล่ากูนะไอ้เบรน
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นไอ้วอยไอ้วอก่อนสวย น้องชายพี่น้องชายพี่ มันไม่มีไอ้วอน้องชายพี่เรียบร้อยเลยน้องชายพี่ตายเฟสเฟส
อ๋อ เฮียเมื่อกี้แม่งกูไม่น่าบอกเลยเฮียโอ้ไอ้เฮียตัวเดิม
โอ้โห โอ้ยควายโง่
ชัดเจนเลยตัวเดิม
บวกศูนย์เนี่ยคุณดู
ผมบวกสองให้คุณดู
เฮีย
เมื่อกี้ยังไม่โดนสักนัดเลย